สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำการเที่ยวชมสวนสัตว์ในรูปแบบ New Normal อีกหนึ่งวิธีนะครับ รู้หรือไม่นะครับว่าเทคโนโลยีในปัจจุบันนั้นสามารถนำมาใช้กับการท่องเที่ยว ได้นะครับสวนสัตว์เปิด Khao Kheow เลยนำวิธีการเที่ยวเสมือนจริง หรือว่า Virtual Tour นะครับมาใช้ในการท่องเที่ยวของสวนสัตว์เปิด Khao Kheow นะครับ เพื่อให้นักท่องเที่ยวสามารถเที่ยวสวนสัตว์ในรูปแบบออนไลน์ได้นะครับ และก็สวนสัตว์เปิด Khao Kheow นั้น ถือว่า เป็นสวนสัตว์นำร่องแห่งแรก โดยความรับผิดชอบ ภายใต้องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยครับ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอแนะนำและวิธีการใช้ Virtual Tour กันเลยครับไปครับ
เมื่อเข้ามาแล้วจะเห็นเป็นภาพมุมสูงภายในสวนสัตว์ ไอคอนแรกจะเป็น Floor Plan ใช้แสดงภาพรวมสถานที่ต่างๆ ในสวนสัตว์ในมุม 360 องศา ไอคอนที่ 2 360 View ใช้เลือกดูส่วนจัดแสดงสัตว์ ไอคอนที่ 3 Capture ใช้สำหรับถ่ายภาพมุมสูงที่ต้องการ ไอคอนสุดท้าย Information จะแสดงข้อมูล สถานที่ ส่วนแสดงทั้ง 15 จุด ไปที่ส่วนแสดงช้างกันครับ คลิกที่ไอคอนประตู เข้าไปที่ส่วนแสดงช้างกัน หาจุดเชื่อมเพื่อยังไปส่วนถัดไป และกด Exit เพื่อออก และกดรูปกล้อง 360 เพื่อกลับไปมุมมองภาพรวม แถบเครื่องมือเพิ่มเติม โหมดการใช้แว่น VR เปิดปิดเสียง เปิดปิดไอคอนสัตว์ต่างๆ โหมดแสดงผลเต็มหน้าจอ แบ่งปันให้เพื่อนๆผ่าน Twitter แบ่งปันให้เพื่อนๆผ่าน Facebook
สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้ Khao Kheow 360 องศานะครับ สามารถกดไปที่ kko.zoovisual.org ตามลิงก์ด้านนี้นะครับ หรือ QR Code ได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ การเที่ยวชมเสมือนจริง Khao Kheow 360 องศานะครับ เดี๋ยวทางสวนสัตว์นะครับ จะ ประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อออนไลน์นะครับ สามารถไปคลิกลิงก์และเที่ยวชม Khao Kheow 360 องศากันได้เลยครับ